สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นี่ผมก็ได้ ปาท่านผู้ชมนะฮะ ไปดูในเรื่องของกิจกรรมปลูกผักแลกป่านะฮะของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายโดยหมู่แม่ของหมู่เฮาก็ได้เพิ่มกำลังผลิตนะฮะปลูก ผักบุ้งขึ้นมาใหม่แหมหลายแปลงเพื่อเตรียมส่งตลาดสดอ่า เป็นตลาดสดเจจูนะฮะเป็นร้านขายผักของ อาสีวันนะฮะสีวันผักสดนะฮะถ้าใครอยากกินผักปลอดสาร ยาฆ่าแมลงนะฮะแบบมีการใช้ยาฆ่าแมลงแล้วก็เป็นผักเพื่อสุขภาพก็สามารถไป หาซื้อได้ที่กาเจจูนะฮะ สีวันผักสดครับผมแล้ววันนี้วันติดนะเป็นภารกิจแถมอย่างหนึ่งที่ผมจะต้องมาทำนั่นก็คือ ต้นมะนาวครับที่ผมเคยได้ไป ตอนกิ่งนะฮะไปกอบกิ่ง บ้านเปื่อนเชษนะฮะก่อนหน้านี้ที่เราได้เอาต้นบะจุมปูเป็นชมพู พันธุ์ทับทิมจันทร์มาปลูกสองเก้านะฮะวันนี้ผมก็ได้ กอบกิ่งมะนาวบ้านเพื่อนเชษเหมือนกันครับได้สิบสองกิ่ง วันนี้เราจะเอามะนาวพันธุ์น่าจะเป็นพันธุ์พวงมณีนะฮะมะนาวพวงพวงพันธุ์มณี ผมกอบไว้ทั้งหมดสิบสองเก้า แล้ววันนี้ก็ได้ไปตัดมาจากบ้านเพื่อนเชษแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาปลูกไว้ที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งไซแห่งนี้ครับ เพื่ออนาคตลูกๆหลานๆใครมาแอวกะมา เก็บกินไปย่างของกินมาใจบะนาวที่นี่ได้ครับแวะเวียนมาได้เลยนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนเชษด้วยนะฮะที่ สนับสนุนก้ามนาวมานะแล้วก็วิธีการกอบก็ผมก็ได้วิชาจากเพื่อนเชษนี่แหละครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตกแต่งกิ่งมันก่อน แล้วก็ก่อนที่จะเอาไปปลูกรู้สึกว่าผมตัดมาทั้ง ทั้งกิ่งเลยยังไม่ได้ตกแต่งแล้วก็มันยังมีมะนาวติดมาตัวก็เดี๋ยวอาจจะ แต่งให้เรียบร้อยแล้วก็จะหาที่เพาะ ลงปลูกในพื้นที่นะฮะสิบสองเก้าครับผม ผมกอบมาก็มีตึง กิ่งน้อยกิ่งกิ่งใหญ่ครับเดี๋ยว เอ่อเปิ้นเชษบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมาตกแต่งให้มัน กิ่งมันน้อยลงน้อยนะฮะ โอ้กิ่งนี่น่าจะใหญ่เกินครับผมตัดถ้าได้ก็ โอ้อันนี้ต้องใจเลื่อยแล้วครับ อืม ในการตกแต่งกิ่งก็คือเวลาเขาจะปลูกเนี่ยมันจะ รู้สึกว่ามันจะ บ่เสียพลังงานที่มันมีอยู่หนักเกินไปนะฮะ แล้วก็ควรจะตกแต่งกิ่งให้มันงามขึ้นน้อยเพื่อมันแตกออกมานะ ผมก็กะเอาคร่าวๆแล้วกันเนาะอ่าวิชาการเกษตรก็มาเรียนรู้กันตรงนี้นะครับ อันนี้ คงจะต้องใจเลื่อยมั้งครับ กรรไกรตัดกิ่งไทยตัดเนี่ยครับ อืมโอเคนี่ฮะ อ่าผมบอกว่าตัดกิ่งสวยสวยมาหัวนะฮะ ก็ลักษณะประมาณนี้ครับผมได้ เอ่อกิ่งมะนาวตีกรอบมาแล้วก็มีหากออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะตกแต่งกิ่ง ให้มันได้ อ่าสิบสองเก้าแล้วก็จะเอาไปปลูกกันนะฮะ อันนี้ตัดง่ายหน่อย อืม อ่ามันแตกออกมาเองแล้วกันนะครับผม กะสวดทรงให้มันเตาตีผมคำนวณได้นะฮะ นี่ครับสองเก้า นี่ กิ่งที่สามนะฮะ อาจจะให้มันมีกิ่งแตกออกมาข้างๆน้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวให้มันแตกไหม โอเค อันนี้มีหน่วยติดมาตัวนะฮะ สามเก้า โอเคครับก็เรามาอัปเดตกันนะว่าโครงการปลูกผักแลกป่าของหมู่แม่ๆของเขาก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมี เก้ามะนาวเพิ่มแล้วฮะหลังจาก นี่เขาก็จะค่อยๆพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ให้มันเป็นอ่า สวนผักนะฮะสวนผัก สวนผลไม้นะฮะแล้วก็จะมีในเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวให้กับ เอ่อหนองเล็งทรายเขาเดี๋ยวก็จะมีแซมต้นไม้ที่เขาอยากจะปลูกเพื่อปรับภูมิทัศน์มันแล้วก็สร้างระบบนิเวศใหม่ขึ้นมา โดยเฉพาะเน้นในเรื่องของการ เอ่อที่อยู่อาศัยของนกตัวนะฮะเพราะว่า หนองเล็งทรายของเขานี่สัตว์ที่เขาควรจะอนุรักษ์ เอ่อมากที่สุดนะฮะนอกเหนือจากเป็นพวกสัตว์น้ำเป็นปลาเป็นอะไรอย่างที่อยู่ในหนองแล้ว ก็จะมีสัตว์ปีกเป็นประเภทพวกนกเป็ดนกยางอย่างพวกนี้นะฮะ ก็แล้วก็จะมีนกทั่วๆไปที่มาอาศัยในหล่มไม้ในเขตถ้ำลาของเขาก็ พยายามจะสร้างระบบนิเวศพื้นที่ให้มันได้อยู่อาศัยแล้วก็มี แหล่งหลบภัยที่ปลอดภัยสำหรับนกหมู่นี้ตัวแล้วก็เดี๋ยวเขาค่อยๆขยับขยายไป เอ่อด้านนอกนะฮะว่ามันจะมีตรงส่วนไหนเขาจะพออนุรักษ์แล้วก็เป็นที่แหล่งที่อยู่อาศัยของนกหมู่นี้ได้พ่องในอนาคตคิดว่านกในหนองเล็งซ้ายนะฮะคงจะมีหลากหลายชนิดแล้วก็จำนวนมากพอที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาแอว เอ่อพอหนองเล็งซ้ายมาเรียนรู้ เอ่อ วิถีชีวิตแล้วก็มาดูธรรมชาติ ซึ่งค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์พอสมควรครับถือว่า สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยว เอ่อเชิงนิเวศได้ดีแห่งหนึ่งของ ภาคเหนือเลยทีเดียวครับก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะทีมมูแม่แม่กุ้มยะไปคุยในโครงการ เอ่อเกษตรปลอดภัยหรือว่าเป็นโครงการปลูกผักแลกป่าเขตทำลายสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ